รู้กันว่าการลงทุนใน Total Farm นะครับหรือการฟาร์มเห็ดฟาร์มกัญชานะครับก็ใช้สถานการณ์หรือใช้โอกาส นะครับในการหลอกลวงนะครับเพื่อที่จะให้ได้มาซึ่งเงินในเรื่องของการปันผลก็เข้าในรูปของแบบรูปแบบของแชร์ลูกโซ่ นะครับโดยให้ ผลการลงทุนสูงๆนะครับแล้วก็ทำการเชิญชวนจนกระทั่งมีผู้เสียหายกว่า 2,000 รายนะครับ 1,885 เคสก็คือ 85 รายเนี่ยตอนนี้แจ้งความแล้วนะครับ มีความเสียหายอยู่ที่ประมาณ 1,290 ล้าน นะครับผู้เสียหายนั้นก็จะอยู่ในทั่วประเทศ แต่ตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าดูภูมิลำเนานะครับก็จะเป็นคนอยู่ โซนทางภาคอีสานนะครับซึ่งวันนี้เรามีการ operation ระหว่าง 2 วันที่ผ่านมาก็ ส่งกำลังตั้งแต่ของสท.1นะครับกรุงเทพมหานครซึ่งรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในหน้างานการลงทุนนะครับแล้วก็สท.3ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับในเขตจังหวัดสกลนครโดยเป็นการร่วมมือกับทางภูธรจังหวัดสกลนครและท่านผู้บังคับการและท่านรองผู้บังคับการในการเข้าทำการตรวจค้น ทั้งสองที่นะครับที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัด สถานีหลักสี่กับบริษัท Mining 9X นะครับซึ่งอยู่ที่ ตำบลท่าเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครนะครับมีโรงเพาะเห็ดนะครับมีบ้านเลขที่ที่เกี่ยวข้อง นะครับโดยเฉพาะยิ่งการจับกุมครั้งนี้ครับก็มีการตรวจยึดจับกุมคนแรกก็คือนางสาวประภากรสังเลิกนะครับซึ่งเป็นหมายจับของศาลจังหวัดสกลนครนะครับตรวจยึดสิ่งของแล้วก็ เอกสารที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับบัญชีนะครับก็จะเหลือประมาณสัก 400,000 นะครับในบัญชีถ้าจำไม่ผิดนะครับ เราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเมื่อมีเหตุปั๊บมีเหตุทันทีเนี่ยเรารู้เหตุ สิ่งที่เราประสานครั้งแรกนะครับเรารู้ชื่อคนดูก่อนที่ออกหมายจับก็ประสานไปทางปปงโดยท่านพลตำรวจตรีปิยพันธ์ปิงเมืองนะครับท่านเลขาปปง เมื่อวานนี้ก็มีการประชุมกันนะครับเตรียมที่จะทำการ ยึดทรัพย์นะครับตรวจสืบทรัพย์ก่อนแล้วก็ยึดทรัพย์ นะครับมันจะเป็นขั้นตอนเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาจากนั้นเสร็จก็จะทำการเฉลี่ยทรัพย์ นะครับก็ฝากไปยัง ผู้ที่เป็นผู้เสียหายนะครับท่านไม่ต้องเชื่อนะครับว่า ยังมีการปันผลอยู่นะครับเหมือนนัทเทอร์รอยัลนะครับซึ่งเราก็ขอถอนหมายจับไปแล้วนะครับคงจะรู้อีกไม่กี่วันนี้ก็ยังไปดำเนินการเชิญชวนอยู่ ท่านครับถ้าไม่ผิดตำรวจไม่จับ นะครับถ้าผมผิดป่านนี้ไอ้พวกบริษัทแชร์ต่างๆเนี่ยคงฟ้องตำรวจหมดแล้ว นะครับท่านฟังนี้ท่านเข้าใจง่ายๆนะครับท่านฟังผ่านสื่อท่านฟังผ่านออนไลน์ นะครับขอให้ทุกท่านที่มี มีธุรกรรมลักษณะอย่างนี้ นะครับพึงระลึกไว้เสมอครับว่า ท่านคือเหยื่อแน่นอน ไม่มีแชร์ใดไม่มีธุรกรรมใดนะครับที่จะ ให้เงินตอบแทนมากกว่ากฎหมายที่กำหนด นะครับ เมื่อเขาได้ตอนนี้เขาหอบเงินออกมานอกประเทศนะ ซึ่งยังเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องทำการตรวจสอบนะครับท่าน นะครับเมื่อสักครู่นี้นักข่าวถามว่าวันนี้เป็นการมอบตัวใช่ไหมไม่ใช่การมอบตัวครับ เมื่อออกหมายจับแล้วคือการจับกุมเท่านั้น นะครับเป็นการจับกุมครับ วันแรกก็จับกุมเมื่อวันที่3สิงหานะครับ2565คือนางสาวประภากรสังเลิศนะครับ ภูมิลำเนาก็อยู่ที่ สกลนคร นะครับวันที่4เมื่อวานนี้ ก็จับอีก2ท่านนะครับอนัญญา เคนประคอง ก็สกลนครเช่นกัน แล้วก็นางสาวสิงห์สุภาหนูทอง นะครับบุคคลเหล่านี้มีความเกี่ยวข้องในรูปของบริษัท ส่วนนางสาวนันทวดีวันนี้ มามอบตัวนะครับมามอบตัว แต่ว่าเราไม่เรียกว่ามอบตัวครับเขาเดินทางมาพบพนักงานสอบสวนเพื่อรับแจ้งข้อกล่าวหา เดินดำเนินการจับกุมนะครับ